ตอนนี้เราพูดถึงที่มาและวิธีคิดและ
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงครับว่าตั้มสามารถจะทำรถออกมาประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับ ผมขอย้อนกลับมาเปรียบเทียบกับ mass production car ก่อนนะครับรถตลาดเนี่ยเงื่อนไขในการซื้อของผู้บริโภคคืออะไรบ้างครับหนึ่งหน้าตาถูกป่ะครับ
อ่า
อะไหล่หาง่ายไหมซ่อมถูกซ่อมแพงศูนย์บริการมีไหมประหยัดน้ำมันไหมยุคใหม่ๆก็ไฟฟ้ากินไฟมากแค่ไหนไปได้ไกลแค่ไหนช่วงล่างเกาะถนนไหมขับขี่เป็นยังไงร้อยแปดพันเก้าเยอะมากแต่พอมันมาดู
อ่า อืม อืม
Hypercar หนึ่งสวยไหมสองแรงไหม
มันไม่มีประหยัด มันไม่มาถามเรื่องความประหยัดแน่นอนไม่มี
ไม่ไม่มี ประหยัดไม่สนใจอยู่แล้วศูนย์บริการมีเยอะไหมศูนย์ซ่อมมีไหมถ้ารถชนทำไงส่งกลับโรงงานนู่นเขาไม่มาซ่อมกันเองนั่งสบายไหมซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ไม่ได้นั่งสบายอยู่แล้ว
มันมีสวยกับแรงเนี่ย อืม ราคาเกี่ยวไหม
คือผมผมมองไปที่ collector ท่านชีคอะไรอย่างเงี้ย
ก็นักสะสมอ่ะ อ่า นักสะสมอ่ะ
อ่าใช่คืออย่างที่ผมบอกเขาซื้อรถคันนี้เพราะอะไรเพราะเขามีคันอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัจจัย
อ่าอืมอืม เท่ากับว่าตอนนี้อย่างแรกที่เราต้องสนใจคือรูปร่างหน้าตาต้องสวยนะครับ
ใช่
และต้องแรง
แต่จริงๆมันมีมันมีข้อสามด้วยนะครับก็คือ
ครับผม อืม
story
อ่า
ถ้ารถมี story ถ้าไม่สวยก็ขายได้คือคือสาม สามอย่างเนี้ยอย่างน้อยจะต้องมีสองอย่างถ้ารถมี
อืม อืม
story แต่ไม่แรงไม่สวยก็ขายไม่ได้รถ
อืม
ไม่สวยแต่แรงมี story ก็ขายได้
ขายได้
ยกตัวอย่าง จี เอ็ม เอ จี เอ็มเอ
อืม
Gordon Murray อย่างเงี้ยตัว
อันนั้นมี story
อีห้าสิบ มี story
อืม
อืม
แรงแต่ไม่สวยก่อนหน้านี้
อืม
Gordon Murray เขาทำมันมีมาก่อนหน้านี้รุ่นหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้
อืม อืม
มี story ไม่สวยไม่แรง
อืม
ขายไม่ได้
นะไม่ได้อืม
ไม่ใช่ว่า
ไม่สวยแล้วก็ไม่แรง
ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นชื่อ
เออ
Gordon Murray แล้วจะขายได้ตลอดก็ไม่ไม่เสมอไป
อืม
อ๋ออ๋อ โหมันลึกซึ้งมากอะ
รถไม่มี story เลยแต่สวยและแรงอันนี้ก็ขายได้
อ๋อ โอเค งั้นเราจะมี story อะไรไปสู้
ไอ เพราะเราไม่มี story ไงครับ
แล้วทำไงอ่ะ เราไม่มี story
หนึ่งหนึ่งก็ต้องสวยสองก็ต้องแรงแค่นั้นเลยครับ
อ่ะ เราก็ต้องไปพึ่งสองอย่างนั้นแทน
อืม
แต่ว่าถ้าสองอย่างนี้เราทำมาได้ครั้งแรกแล้วเราเริ่มมี story แล้วไง อ่ะ
พอเราทำรุ่นที่สองมันก็จะขายได้แล้วอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆคือปากานี
อืม
ปากานีตัวแรกคือปากานีซอนด้าทำออกมาแบบโอ้โหโคตรสวยเลยในในสมัยนั้นถือว่าโอ้โหอย่างแรงเลยแต่ไม่มี
อืมอืม
story ขายได้ไหมขายได้เขาไปทำรุ่นที่สองเอาเอาว่ากันตรงๆจริงๆแล้วปากานีไม่ใช่รถแรงอีกต่อไปแล้วหกร้อย
อืม
เจ็ดร้อยแรงม้าเมื่อก่อนยี่สิบปีที่แล้วถือว่าแรง
อ่า
อ่า
ทุกวันนี้
ฮะ
Hypercar จะต้องเท่าไหร่ครับพันแรงม้า
พัน
พัน มันมีพันแล้วอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าปากานีทุกวันนี้ยังอยู่ที่เจ็ดร้อย แปดร้อยแรงม้าแต่ก็ยังขายได้เพราะมี story
ยังขายได้
อืม
แล้ว
อันนี้อันนี้เขาเน้นงานศิลปะเลย
ไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องแรงที่สุดแล้ว
ใช่
อืม
แต่ราคาก็ขึ้นตลอด
และ อืมฮึอืมฮึ
เพราะมันเป็นขายขายงานศิลปะแล้วอะครับเหมือนอย่างที่ป๋าบอกอ่าอันนี้ก็เป็น
ขายงานศิลปะ
Lotus Evija ทำไม Lotus ต้องเลือกกลับมาด้วยการเป็น Hypercar ถ้าเราเปิดด้วยสูงสุดก่อน มันจะ
อืม
ครับ
scale down ลงมาได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตัวต่ำแล้วค่อยๆ
ใช่
อือฮึ
ไต่ให้สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น มันจะขายยากกว่า
อืม
อืม
เพราะลองคิดดูว่า
อือฮึ อืม
ออกรุ่นรองลงมา เขาก็จะมองว่าไอเนี่ยคือ Baby Evija เฮ้ยใช้เทคโนโลยีของ Evija เลยนะเว้ย อะไรแบบนี้ ถ้าในทางกลับกันออกตัวถูกมาก่อน แล้วไปออกตัวแพง
อืม
แล้วใช้เทคโนโลยีเดียวกัน สมมุติใช้แชสซีเดียวกัน ใช้เครื่องเดียวกัน คนก็จะมองว่าคันนั้นขายถูก แต่ว่าอันเนี้ยก็เหมือนกัน แชสซีก็เหมือนกัน เครื่องก็เหมือนกัน ทำไมขายแพง
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่า Lotus ก็เลยต้องทำ Hypercar ออกมาเหมือนกัน
ส่วนคันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่า Koenigsegg ช่วงแรกๆขายรถไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่สวย
อืม
ไม่มี
อืม
อืม
story
อืม
แต่แรง ถ้าถ้าไปดูตัวเลขกันจริงๆนะครับ ซี ซี เอ็กซ์ ซี ซี อาร์ ขายไม่ออก
อืม
แต่พอมา
อืม
อืม
เป็น Agera Agera นี่
กีร่า
อ่า
ขายระเบิดเลยนะครับ พอมาเป็น Agera แล้วอ่ะ มันสวยแล้ว มันแรงแล้ว
อ่า
เนี่ย ขายได้ มองแบบอย่าง Pagani อะครับ Pagani อะคือเขาขายได้ตั้งแต่แรกไง คือจุดสำคัญของการขายรถประเภทนี้คือมันคืองานงานศิลปะครับคือการขายงานศิลปะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมฮึ งานเสืออ๋อโอเค อ่าอ่า
นี่
อันเนี้ยก็คือ
เออ
Agera
นี่นารยา
ใช่นารยาครับ
อ่า
นี่รถคุณทักษิณนะครับ รถของคน
ครับ
นี่
ไทยครับ
นี่เราคนไทยซื้อ
ฮะ คนไทยซื้อครับ
เออคนไทยซื้อ
และไอ้ที่แบบทำแล้วเจ๊งอ่ะ
มีมีคนที่พยายามทำรถแบบ coach build ลักษณะเนี้ยก็จะมาตกม้าตาย ถ้าสังเกตดูดีๆ ทุกทุกคันทุกรุ่นน่ะมาตกม้าตายที่ดีไซน์ทั้งหมดเลย
อืม
คือ
มันเหมือนคิดคา
เรื่องเรื่องการดีไซน์มันมันละเอียดอ่อนแล้วมันมีความสำคัญมากๆเกี่ยวกับ
อ่า อ่า
ธุรกิจตัวนี้เลยอะครับ คือผมมองว่าคนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้แบรนด์ Hypercar ไปต่อได้ นอกจากเจ้าของบริษัทแล้วอะคือ design director
ใช่
รอดไม่รอดอยู่ที่คนนั้นเลย
เออ
นี่พอนั้นเสร็จปุ๊บเออเหนื่อยเหมือนกันนะมีความรู้สึกว่าโหมันจะทำยังไงมันจะตรงใจกับความสวยของคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหม
ผมว่ามันเป็น sense ครับ
เรา
เวลาเรากินอาหารนะครับ บางคนชอบเปรี้ยว
อ่า
บางคนชอบหวาน บางคนชอบเผ็ด แต่
อ่า
ความกลมกล่อมตรงกลางที่ใครก็กินแล้วอร่อย ตรงนั้นน่ะ
อ่า
คือมันมันต้องมีเชฟที่สามารถทำได้แบบนั้น